เขาลูกครับวันนี้เขาจะพาไปเรียนและละมูครับไปติดตามต่อด้วยว่าเขาจะไปขึ้นของอย่างนี้ครับราร่ามูฟเฮาครับนี่ครับไปเดี๋ยวจะพาไปติดตาม ก็ราร่ามูฟเฮาส่งกัน ส่งที่เก่าลั่งไปส่งปทุมธานีครับไปติดตามต่อไปครับเมืองทางนาเลยครับอันนี้เฮาได้รับงานได้ ไป งานอยู่ปทุม2 จุดครับ อยู่ซอย30เทพบุญซ่อน
เทพบุญชวน30ครับ
เธอผมบอกไอ้ไรเธอผมบอก
เฮาก็สิไปข้างหน้านะพี่น้องเอ้ย ไปครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนเขาซอยนะครับผมไปครับ
พอแล้วไปข้อขึ้นของมานี่
ก็เดี๋ยวเหลือแต่กินของพี่น้องเอ้ยดูของพี่น้องเห็นบ่ พุ่นนะของพุ่นนะ ผมก็สิลงไปยกเนาะเดี๋ยวยกขึ้นมาเสร็จเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับอีกรอบนึงนะครับผมไปครับ นี่ครับขึ้นเสร็จแล้วครับ เดินทางไปเนาะ จุดหมายปลายทางเฮานะเขาให้แล่น25กิโลเนาะตอนนี้เขาแล่นไปแล้ว17กิโลเนาะ กะเดี๋ยวไกลฮอดดมสีไทยเบิ่งนะครับผมเดี๋ยวไปชมนะครับผมไปครับหมองส่งของแล้วนะครับผมนะครับ กะร้านเขาจะเบงซีนะครับผม กะมาส่งตรงเป็น
อ่ะ น้ำครับ
ไออะไรนะครับกุ้งบินครับร้านหมูกระทะครับตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอาลงเสร็จนะครับเป็นจังไดนะผมไปครับผมมีเครื่องเล่นนะเด้อพี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพี่น้องพูดนะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับไปครับกุ้งบินนะครับกุ้งบินอะไรนะ กุ้งบินหมูกระทะไออ๋อกุ้งบินหมูกระทะนะครับผมนะครับนี่ครับบรรยากาศเป็นลาดครับผม สิประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปเดี๋ยวเข้าไปชมต่อเลยว่าสิไปใส่ต่อผมไปครับตรงที่ จอมโหดสาขาปทุมธานีนะผมฮอลแลนด์มาอีก4กิโลนะผมนะ เขากะ มาตามทางมาแล้วนะพี่น้องเนาะ มันบอกทางสาย ก็ว่าสายอยู่เด้ออยากอยู่ไสนะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะอีกจักเทื่อหนึงเนาะว่า ลงของเราเป็นจั่งใดเนาะไปครับผมนะครับเป็น หมู่บ้านของเขานะครับผม ก็ไม่อยากจะ ถ่ายให้ดูมากมายนะผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะเอาเป็นได้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าผมนะ ว่าจะไปส่งของที่ไหนต่อนะผมนะ แล้วก็ไปส่งที่จอมโหดปทุมสาขาปทุมธานีมาแล้วก็ไปส่งที่ จอมโหดสาขาดอนเมืองด้วยนะผมตอนนี้เราอยู่ที่จอมโหดสาขาดอนเมืองก็ฝากติดตามด้วยนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณครับ